กกต.สรุปข้อมูลเลือกตั้งเทศบาลไม่เป็นทางการเลือกใหม่ 11 เขต 22 มิถุนายน คณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดข้อมูลผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเทศบาลพัทลุงที่ 1 มีผู้ออกมาใช้สิทธิ์มากที่สุดสั่งเลือกตั้งใหม่ 11 เขต ในวันที่ 22 มิถุนายน นี้ วันที่ 16 พฤษภาคม 2568 สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.เผยแพร่สรุปข้อมูลการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเทศบาล เมื่อ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาอย่างไม่เป็นทางการและเทศบาลที่ต้องประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่ โดยข้อมูลการใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีอย่างไม่เป็นทางการที่น่าสนใจอาทิจังหวัดที่มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรีมากที่สุดคือพัทลุงคิดเป็นร้อยละ 81.89 รองลงมาฉะเชิงเทราร้อยละ 76.17 และลำพูนร้อยละ 75.29 เป็นต้น ส่วนจังหวัดที่มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลคือพัทลุงร้อยละ 81.21 รองลงมามุกดาหารร้อยละ 75.65 และลำพูนร้อยละ 74.99 สำหรับจังหวัดที่ต้องประกาศให้มีการเลือกตั้งเทศบาลใหม่จำนวน 11 เขตเลือกตั้งกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ 22 มิถุนายน 2568 ทุกเขตแบ่งเป็นเลือกตั้งนายกเทศมนตรี 2 เขตเลือกตั้งเนื่องจากมีผู้สมัครคนเดียวได้คะแนนเสียงไม่มากกว่าบัตรไม่เลือกผู้สมัครใดคือ 1 เทศบาลดอนยายหอมจังหวัดนครปฐม 2 เทศบาลตำบลถากจังหวัดอุตรดิตถ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลใหม่ 9 เขตเลือกตั้งเนื่องจากสมัครน้อยกว่าจำนวนที่พึงมี 5 คน เลือกตั้งเพิ่มเติม 1 คนได้แก่ 1 เทศบาลต.ปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 2 เทศบาลต.ไร่ใหม่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 3 เทศบาลต.โคกม่วงจังหวัดพัทลุง 4 เทศบาลต.กระสมจังหวัดพังงา 5 เทศบาลต.บ้านใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี 6 เทศบาลต.บ้านท่าหลวง จังหวัดลพบุรี 7 เทศบาลต.ท่าศาลาจังหวัดลพบุรี 8 เทศบาลต.หาดเล็ก จังหวัดตราดและ 9 เทศบาลเมืองพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ